คลิปนี้ไม่มี intro หรอกไอ้นาง สวัสดีครับผมไข่มูนวันนี้เรามาอยู่ในเกม Creatures of Sonaria กันอีกครั้งแล้วนะท่านผู้ชม และวันนี้เราก็จะมาเล่นเป็น for Scorpion King นะ Scorpion นะไอ้น้องกูนี่แหละ Scorpion นะ Scorpion รู้จักเปล่านี่ Scorpion ซึ่งผมก็จะมาเล่นคอนเทนต์สุดดังของเรานะท่านผู้ชมนั่นคือคอนเทนต์อยู่ให้ถึง 200 ปีนั่นเองนะ โอ้โหห่างหายไปนานนะ หลายวันเลยกับคอนเทนต์นี้นะครับว่าช่วงนี้งานยุ่งนะท่านผู้ชมก็อัด Palworld เล่นๆไปก่อนนะ ซึ่งถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็สามารถไปดู Palworld หรือว่าเกมอื่นๆที่ผมอัดได้ด้วยนะท่านผู้ชม แต่วันนี้เรามาเล่น Sonaria กันดีกว่านะ มาดูกันว่าการผจญภัย 200 ปีครั้งนี้ของผมจะเป็นไงนะ ผมนี่แม่งโคตร Scorpion เลยนะท่านผู้ชม Scorpion กระโดดได้เหรอ <laughs> มันกระโดดไม่เห็นได้เลยอะ เฮ้ย อ๋อ มันแบบ มันเอาไว้ปล่อยตัว <laughs> ปล่อยตัวปล่อยใจใส่หัวคนนะท่านผู้ชมเฮ้ย Scorpion ปล่อยตัวปล่อยใจมึงระวังนะ ไอตัว Scorpion King ตัวนี้ก็จะมีถ้าเอาไว้ช็อตนะท่านผู้ชมพื้นที่ช็อตก็จะทำให้ศัตรูที่โดนช็อตเนี่ยนะมันเลยอะแบบ <laughs> ไอ้เหี้ยกลายเป็น autistic man เลยนะท่านผู้ชม <laughs> อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้มึงขึ้นมากินข้างบนทำไมอ่ะ แล้วผมผ่านไปได้ไหมครับ พี่ หันมานะมึงอ่ะ หันมานะ จะคาบกูไป ให้หายไปละ เฮ้ย เอ้ยหายไปแล้ว ผมกลัวเขาคาบผมไปแดกนะแบบทำทรงกินหญ้าแต่กู <laughs> รอมึงอยู่ไอ้น้องอะไรแบบนี้แล้ว Scorpion King แกเป็น <laughs> สกอร์ป่วยเลยเสียงผมอาจจะ แตกๆหรืออะไรหน่อยนะท่านผู้ชมเพราะว่าผมไม่ค่อยสบายนะช่วงนี้ก็ไอบ่อยๆไอคอกไอแคกนะแล้วก็มีเสมหะด้วยนะแต่ไม่รู้จะหายตอนไหนหรอกขอให้หายเร็วๆนะท่านผู้ชมจะได้อัดเกมแบบ สนุกๆยาวๆนะ <laughs> อุ้ย <laughs> พี่ครับ <laughs> กูโดนอีกแล้วเอา Scorpion King Scorpion ขอร้องอย่าทำ Scorpion King อ้าวเอ้ย Scorpion King กู Scorpion King กำลังจะตาย please โอ้ขอร้อง ขอร้อง พี่ครับ ขอร้องขอร้อง ขอร้องอ่ะพี่ครับ เอ้ยมันเหนื่อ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 ยนะผู้ชมมันเหนื่อย ไปละจังหวะนี้ จังหวะนี้ Scorpion King ผู้นี้ไอ้น้อง เอาตัวรอดหลบหลีกแทรกแซง หลบหนีหลบหนีโอ้โหไอ้เหี้ยเล่นตัวบินยังหลบหนีไม่ได้เลยไอ้เหี้ยมันเล่น Scorpion โง่ๆนี่ไม่เสือกหนีได้ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยหาดิหาไม่เจอดิหาไม่เจอดิโอ้โห Scorpion King ผู้นี้ไอ้น้องกูนี่แหละผู้ที่จะเติบโตเป็นราชา scorpion นะ ออกไปตามหา Scorpion Peach กันดีกว่านะครับผู้ชมเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้ Scorpion King นี่มันสุดยอดจริงเลยนะสงสัยสีจะกลมกลืนเกินไปนะ <laughs> นี่เขาตาบอดสีหรือเปล่าวะเฮ้ยเห็นสีแดงเป็นสีเขียวหรือเปล่าเฮ้ยคอมเมนต์สิคอมเมนต์ไว้ Scorpion King เฮ้ยจงเจริญเอ้ย Scorpion King จงเจริญเอ้ยท่านผู้ชมผมเจออาหารแล้วเดี๋ยวเรากินอาหารกันดีกว่านะงามงามโอ้โหได้สารอาหารสุดยอดเลยโอ้ Scorpion King ผู้นี้พอใจอย่างมาก <laughs> เราต้องออกจากพื้นที่นี้ให้เร็วที่สุดแล้วก็ไกลที่สุดนะ <laughs> เพราะว่ามันมี <laughs> ตัวดุร้ายอยู่นะมันจะคุมกำเนิดเรานะเดี๋ยวเราไม่ได้กำเนิดนะ Scorpion King ผู้นี้จะได้กลายเป็นราชาโจร <laughs> เฮ้ยราชา scorpion ไม่ได้นะเดี๋ยวจะกลายเป็นราชา scorpion ไม่ได้นะกูเกือบกลายเป็นราชาโจรสลัดละไอ้แย่งตำแหน่งลูฟี่กูละ เอาล่ะท่านผู้ชมผมมีเรื่องจะขอท่านผู้ชมสักหน่อยนะท่านผู้ชมนั่นก็คือการกดไลค์กด sub นะท่านผู้ชมแล้วก็กดแชร์ได้นะให้ช่องดีๆช่องนี้ได้ไปถึงสายตาคนอื่นนะท่านผู้ชมเพราะว่า YouTube มันค่อนข้างจะตาบอดเลยพวกมึงนะมัน blinding เลยพวกมึงนะท่านผู้ชมดังนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์นะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็จะทำให้ YouTube ขึ้นฟีดได้มากขึ้นนะท่านผู้ชมช่องผมจะได้โตเร็วๆนะท่านผู้ชมอยากโตๆแล้วนะช่องเราต้องขยายอำนาจนะท่านผู้ชมนะช่องดีๆแบบนี้นะอยู่เงียบๆไม่ได้หรอกนะท่านผู้ชมคนดูน้อยไม่ได้ ช่องเราดีจนต้องแบบ <laughs> คนดูเป็นล้านอ่ะ
เป็นล้านเลยอะพี่
เป็นล้านเลยแล้วพี่ <laughs> โอ้ยผู้ติดตาม10 ล้านซับคนที่26ของประเทศไทยกำลังถือกำเนิดนะกำลังฟักตัวอยู่นะครับผู้ชมดูไว้ไอ้เหี้ยพี่ไคมูนนี่แหละนะเฮ้ยพี่ไคมูน สุดยอด สุดยอดยูทูบเบอร์เลยไอ้เหี้ยตัดต่อกูยังขี้เกียจอยู่เลย <laughs> โอ้ยโตแล้ว ไหนขอดูท่าทางนี้ไหนตอนขู่เป็นไง เฮ้ยขู่ไอ้น้องพี่ขู่ ขู่แล้วเหรอเนี่ย แล้วนี่ล่ะกลัวโอ้ถ้ากลัวโอ้ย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 ฮะโอ้มันไม่ค่อยมีอะไรมากนะ Scorpion King พวกนี้นะ King Scorpion เราต้องเดินทางไปหาเหยื่อรายต่อไปก่อนนะ <laughs> ไม่มีเหยื่อตอนนี้ก็ยังไม่มีเหยื่อนะเหยื่อรายแรกดิต้องบอกว่า ต้องไปตามหาเหยื่อรายแรกให้ได้นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ยท่านผู้ชมตรงนี้คนเยอะนะเนี่ย อะไรวะนะทำไมมันเป็นอย่างนั้นวะ What the fuck เฮ้ย อะไรวะน่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน
อะไรวะเนี่ย อะไรของมันวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยกลัวผมกลัวแล้วพี่ พี่เป็นไรอ่ะ พี่โปเหรอ ไอ้เหี้ยน่ากลัวจัด <laughs> มายืนดูเขาทำไมอ่ะ <laughs> กลัวไปด้วยเลย <laughs> ไปอยู่กับผมนะ <laughs> กูลักพาตัวแล้ว <laughs> กูลักพาตัว กูลักพาตัวมามของพวกมึงแล้วไอ้น้อง <laughs> ลักพาตัวลักพาตัว <laughs> โอ้ยตอนนี้เราโตกลายเป็นผู้ใหญ่แล้วนะท่านผู้ชม นี้มาดูนี่ใครจะสู้เราลักพาตัวจระเข้ เฮ้ยลักไม่ได้แฮะมันตัวใหญ่เกิน งั้นลักพาตัวมึงนี่แหละไอ้เหี้ย <laughs> ลักพาตัวลักพาตัว ลักพาตัวเขาทำ <laughs> ลักพาตัวลักพาตัวเขาทำ <laughs> จระเข้ไม่ขึ้นมามอง เอ้ยขู่เลย <laughs> อ้า อ้า ไอ้เหี้ยเรียบร้อยนะ บักไปแล้วท่านผู้ชม <laughs> เอ้ยเข้าไม่ได้เดี๋ยวไอ้อ้วน <laughs> อ่ะ ออกไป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  <laughs> ว่าตรงนี้เขาอยู่กันแบบเป็นมิตรนะมันเยอะไปนะท่านผู้ชม <laughs> ท่านผู้ชมตอนนี้เรายังไม่ได้เหยื่อเลยสักตัวนะไม่ได้คิวเลยอ่ะอยากคิวบ้างอ่ะ อยากคิวจังเลยอ่ะ ไม่ได้เหยื่อไม่มีเหยื่อเลยอ่ะ แย่จัง ขอเจอเหยื่อได้ไหม เดี๋ยวมาดูถ้ำดอกไม้กันนะว่าเราจะเจอเหยื่อหรือเปล่านะเราจะได้กินเขาอย่างอร่อยนะ <laughs> อร่อยเลยกู อร่อยกูแต่ทุกมันนะความทุกข์ตกถึงมันแต่ความสุขตกถึงกู ไปท่านผู้ชม King Scorpion อย่างเรามาแล้วมาแล้วมีคนหรือเปล่ามีคนหรือเปล่าแถวนี้ฮะ อยากแก้แค้นไอ้ตัวหนึ่งอยู่นะ ที่มันอาศัยอยู่แถวนู้นน่ะมันไล่เราตอนเด็กนะท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมนะภาพจำยังชัดเจนหรือเปล่าฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะว่ามันยังจะอยู่หรือเปล่านะกูกลับมาแล้วไอ้น้อง กลับมาแก้แค้นมึงแล้ว ตอนนี้กูโต กูไม่ใช่เด็กกระโปงแบบวันนั้นแล้วนะ วันนั้นกูยังเป็นเด็กกระโปงแต่วันนี้พี่เป็นคิงสกอร์เปียนขึ้นมาแล้วนะขึ้นมานิดนึงนะ <laughs> เอ้ยเรากลับมาที่นี่แล้วนะท่านผู้ชมมาดูกันว่าไอ้นั่นยังอยู่หรือเปล่านะแม่งกูอยากใส่เดี่ยวกับมึงจังวะ เออทำอะไรไว้ตอนกูเด็กอะฮะ มึงทำอะไรกูไว้ ยังอยู่หรือเปล่า ก็กลับมาอยู่ jungle แล้วอะตอนนี้ โอ้ยโตแล้วแน่นอนเป็นไอ้แก่แห่งความแข็งแกร่งนะ เฮ้ย raptor เฮ้ยเฮ้ยกัดกูเหรอกัดกูเหรอ กัดกูเหรอไอ้เหี้ย มึงทำอะไรกูไอ้น้องไอ้ห่าไอ้เหี้ยเราว่าจะเดินผ่านแล้วก็อันนี้ไปนะ โหแม่ง กัดกูเฉยไอ้เวร แดกแม่งเลย มาอีกตัวละ โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่อะเนี่ย เอ้ยเกือบแล้วกูโอ้ยคิงสกอร์เปียนผู้นี้ แม่งเราแค่เดินไถป่านะเราเดินไถป่าเฉยๆมันตีเรานะมันตีเรานะ เฮีย แม่ง มาพ่นอะไรใส่กูแล้วก็ไปเนี่ยนะสองตัว <laughs> ต้องเป็นไอ้พวก raptor พวกนั้นแน่ๆเลยนะครับผู้ชม อย่านะกูตีปีกหักได้นะไอ้น้อง นี่กูบอกเลยทั้งวันยังไหวอ่ะ <laughs> มึงพ่นให้ตายกูก็ไม่ตายหรอก <laughs> ไอ้พวกหานั่นผมบอกแล้วว่าถ้าเราไปยุ่งกับพวกที่มันอยู่ด้วยกันน่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละนะท่านผู้ชม มันจะน่ารำคาญแบบนี้แหละนะ พอมันกลับมามันจะหาวิธีทางแก้แค้นเรานะ แม่งเหยื่อรายแรกและเหยื่อรายที่สองของเราตอนนี้ต้องการแก้แค้นเรานะท่านผู้ชม กูหนีเลย มันเอาตัวน่ารำคาญมาป่วนเราละตอนนี้ แต่ว่าไอ้ตัวที่เราต้องการฆ่ามันหายไปแล้วนะท่านผู้ชมตอนที่มันไล่เราตอนเด็กอะเกือบแล้วนะ แต่ว่าตอนนี้มันหายไปไหนก็ไม่รู้นะ หรือว่าออกเกมไปแล้วหรือว่าตายไปแล้วผมก็ไม่ทราบนะอุ้ยเชี่ยแล้วอ๋อ หาถ้ำด่วนๆเลยตอนนี้ หลบได้ไหมโอ้หลบได้หลบได้ตรงนี้ ดังนั้นเราหลบตรงนี้แหละนะท่านผู้ชม ตรงนี้ไข่วะเนี่ย อ้าวตายเฉยเลย <laughs> อ้าวโดนอะไรตายวะเนี่ย โอ้ยมีเนื้ออยู่ตรงนี้นะ แดกแม่ง เอาเนื้อมากินในนี้แม่งเลย ไอ้นี่มันไอ้ raptor นี่หว่า <laughs> กูเกลียด raptor ไอ้เหี้ย ตายเถอะมึงอะ <laughs> ไอ้ raptor ตัวเดิมเลยใช่ไหม ไอ้ตัวที่มันกวนตีนเราอ่ะเออ ผมได้ยินเสียงอะไรสักอย่าง <laughs> เรียบร้อย <laughs> ไอ้เหี้ย เป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ย <laughs> แก้แค้น เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เรียบร้อย <laughs> อยากแก้แค้นกูดิไอ้เหี้ย เฮ้ยมาแก้แค้นในช่วงฤดูหนาวบ้าไปแล้วโอ้ยกูไปละ <laughs> แมงป่อง โดนแมงป่องมันรู้จะอยู่ไง <laughs> เจอคิงสกอร์เปียนเข้าไปไปเกิดไอ้น้องไอ้น้องอ้าวเฮ้ยเหี่ยวเหยื่อของเราตกไปแล้วช่างแม่งแล้วกันนะมีเยอะ <laughs> มีเยอะมีเยอะ ไปเดี๋ยวเรากลับไปที่ทะเลทรายกันดีกว่านะว่าตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างนะพลังโจมตีเรา400แล้วนะตอนนี้โอ้สุดยอดเลยถึงขั้น400แล้วนะสกอร์เปียนผู้นี้และตอนนี้เราก็เดินทางไปทั่วทุกมุมโลกแล้วนะทั่วเกาะเลยนะท่านผู้ชมเราไปทั่วมาแล้วนะ เอ้ยกลับไปที่นี่หวังว่าจะเจอไอ้ตัวเดิมนะไม่เจอนะไปเจอ ไอ้ Ford Ranger raptor แทนนะท่านผู้ชมแม่งตายหา2ครั้ง3ครั้งมันยังจะมากวนตีนใส่เราอีกนะท่านผู้ชม เกิดอะไรขึ้นนะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรอะอะไรอะท่านผู้ชมไม่เคยเห็น What the hell อันนี้คืออะไรอะ 7K มันคืออะไร ของใหม่เหรอ การลุกลานจากมิติอื่นเหรอ เฮ้ยแม่งเสือกเป็นดวงจันทร์สีเลือดด้วยไง อะไรเนี่ย อุกกาบาตแบบใหม่เหรอ 7K มิติแหวกมิติเปิดนะมิติเปิด หยุดแล้วอ่ะ เมื่อกี้เคนนะเสียวเคนนะตอนนี้ เคนเปิด เคนเปิด <laughs> เคนเปิดเมื่อกี้แต่เคนแม่งก้มหัวให้ละ สงสัยไม่ได้ตั้งใจนะ โอ้ยเห็ดเยอะเห็ดเยอะขอเก็บหน่อยจนเห็ดครับพี่ไข่มูลจนเห็ดครับใครจะบริจาคก็ได้นะ <laughs> ไอ้ พี่ไข่มูลจนเห็ด ไม่นะเห็ดหมดแล้ว ผมก็ใกล้อายุ200ปีแล้วนะ <laughs> ไม่มีศัตรูนะตอนนี้ไม่มีศัตรูนะดีแล้วนะท่านผู้ชม เรามาอยู่กันแบบสงบสุขบ้างนะไม่ต้องไปกวนตีนใครเยอะนะ <laughs> โอเค จังหวะนี้แหละไอ้เหี้ยจังหวะนี้แหละที่กูจะฆ่าพวกมึงให้หมดทุกคนอ่ะ <laughs> จังหวะนี้ จังหวะนี้ ตายตายตายให้หมดพวกมึง มึงด้วยมึงด้วย อะไรท่านผู้ชม วันนี้ก็น่าจะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะท่านผู้ชมสำหรับโซนาเลียในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างสามารถคอมเมนต์และกดไลค์กด sub ได้นะท่านผู้ชม ไอ้ แม่งกูผู้เปิดสงครามแล้วพวกมันตีกันระดาวเลยท่านผู้ชมดูดิพวกมันตีกันแบบไม่หยุดเลย มีคนเปิดคนหนึ่งปุ๊บคนอื่นไม่ตามกันเลยเกมเฮี้ยนี่แม่งสุดยอดจริงๆเลยท่านผู้ชมดูดินัวกันแล้วท่านผู้ชม <laughs> ไปแล้วครับสวัสดีครับ